ข่าวข้าวไทยแพ้ข้าวกัมพูชา มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะ การที่ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ซึ่งเคยเป็นแชมป์เก่าว่าเป็นข้าวที่ดีที่สุดในโลก แล้วมาปัจจุบันนี้กัมพูชาเขาสามารถพัฒนาข้าว ผกาลำดวนของเขากลายเป็นข้าวที่ดีที่สุดในโลก ซึ่ง ทำให้ไทยสูญเสียแชมป์เรื่องข้าวไป ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา เพราะเราต้องยอมรับความจริงว่าประเทศไทยวันนี้สินค้าหลักไม่ได้เป็นข้าวอีกต่อไปอีกแล้ว มันเป็นแค่ประวัติศาสตร์ เราถ้าไปดูข้อมูลการส่งออกวันนี้การส่งออกมันไม่ใช่ข้าว แล้วการทำนาของคนไทยปัจจุบันเนี่ยเป็นคนรุ่นเก่าๆที่ทำในวิถีของเขาส่วนน้อยมากที่จะเกิดการพัฒนา เพราะส่วนใหญ่แล้วเป็นการทำเพื่อบริโภคในครัวเรือน ส่วนน้อยที่ทำเพื่อการค้า ลูกหลานชาวนาของไทยส่วนใหญ่ไม่มีใครสืบทอดอาชีพชาวนา อันนี้เราต้องยอมรับความจริง เพราะฉะนั้นการที่ประเทศไทยเราจะแพ้ประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาเรื่องข้าว มันเป็นเรื่องปกติธรรมดา ไม่จำเป็นที่เราจะต้องชนะคนอื่นทุกเรื่อง เพราะว่าเอาเป็นว่าให้ประเทศไทยเรามีการพัฒนาด้านอื่นไปหลายๆด้านในทางที่ดีก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ เราอย่าไปซีเรียสมากว่าโอเคเรื่องนั้นเราแพ้คนนี้คนนั้นไม่จำเป็นค่ะที่เราจะต้องชนะใครทุกเรื่อง แพ้บ้างบางเรื่องนะคะ ให้รวมๆกันว่าโอเคคนไทยอยู่ดีมีสุขการพัฒนาไปในทางที่ดีก็โอเคแล้วค่ะ